เลยนะคะ ก็เป็นเสมือนอบตหนึ่งนะคะ อบตหนึ่งเทศบาลหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวก็มานะคะก่อนที่เราไป ทำกันนะคะมาดูนะคะว่า เราต้องทำอะไรบ้างการควบคุมพัสดุและการจำหน่ายพัสดุของท้องถิ่นนะคะตัวนี้พี่ปูก็ ขออนุญาตนะคะของ คู่มือของท่านอาจารย์เพชรนะคะ อ่านะคะเราก็มาดูนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าไปสอนนะคะ ในในออนไลน์นะคะคงจะไม่ทันนะคะเพราะมันใช้เวลาเยอะนะคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า เมื่อนะคะเมื่อแม่นะคะแม่ซื้อพัสดุให้เราในปีหกสี่หรือหกห้านะคะหรือว่าก่อสร้างอาคารนะคะ เมื่อนะคะเราทำใบผ่านรับโอนสินทรัพย์จากแม่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมา บันทึก คุมสินทรัพย์ของเราเองนะคะกำหนดเลขรหัสเองนะคะตัวนี้หาว่าเราต้องทำไงบ้างนะคะเมื่อเราทำใบผ่านรับทางระบบบัญชีไปแล้วนะคะทีนี้ด้านพัสดุนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะว่าเราทำไงนะคะ เรามารู้จักกันก่อนนะคะก็คือ กระบวนการขั้นขั้นตอนของพัสดุค่ะมันก็เราต้องนำนะคะ ทรัพย์สินนั้นๆนะคะก็นะคะให้ดูจาก นะคะใบตรวจรับพัสดุนะคะกรณีที่ เป็นการ ประเภทค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะคะ แล้วก็ครุภัณฑ์นะคะก็ดูจากใบตรวจรับพัสดุนั่นแหละค่ะเรายึดตือเรายึดตามนั้นนะคะในการที่ลงวันที่ได้มาของทรัพย์สินนะคะยึดตามวันที่ตรวจรับพัสดุนะคะ ก็แบบนะคะมันจะมีด้วยกันมีแบบพอดหนึ่งพอดสองพอดสามนะคะแล้วก็พอดสี่พอดห้านะคะพวกนี้นะคะ อ่านะคะตัวนี้คู่มือตัวนี้ท่านอาจารย์ได้ทำมาละเอียดนะคะพวกเราสามารถไปปรับใช้ได้เลยนะคะตัวนี้ค่ะ อืมแบบนะคะพอดหนึ่งก็คืออ่าเราคุมพวกที่ดินและสิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะพอดสองก็พวกครุภัณฑ์นะคะ แล้วก็พอดสามเป็นพวกหน้างบปะหน้าพอดหนึ่งพอดสองเนี่ยค่ะเช่นครุภัณฑ์สำนักงานนะคะ มีเป็นสิบรายการแบบนี้แล้วก็ปะหน้าได้พอดสามพอดสามก็เหมือนสารบัญของมันนะคะให้รู้ว่าครุภัณฑ์เนี่ยมัน สำนักงานเนี่ยมันกำหนดไปแล้วกี่รหัสนะคะในการที่เราจะตรวจเช็คแทนที่ว่าเราไปดูเปิดดูทีละแผ่นทีละแผ่นเราก็เปิดเฉพาะงบหน้าของมันนะคะแล้วก็พอดสี่ก็คือ ด้านวัสดุนะคะวัสดุสำนักงานวัสดุค่ายานะคะต่างๆสาธารณสุขก็ไปดูนะคะ ประปาอะไรบ้างนะคะวัสดุที่เป็นวัสดุประปาในการใช้นะคะโรงรับจำนำก็ไปดูวัสดุของตัวเองนะคะที่ในลักษณะของการวัสดุนะคะตัวนี้เราก็มาบันทึกในวัสดุทั้งสิ้นนะคะ อ่าทีนี้เลขรหัสมาจากไหนนะเลขรหัสต่างๆก็มาจากพอดห้านะซึ่งมันนมนานล้านปีมาแล้วแหละพี่ปูว่านะคะแต่ก็ยังไม่ได้ยกเลิกเนาะไม่ได้เห็นยกเลิกนะคะ อ่านะคะ ตัวนี้ขั้นตอน อ่าสำหรับขั้นตอนนะคะขั้นตอน พี่ปุ๊กขอสรุปว่าคร่าวๆตามนี้นะ นะคะที่มันเยอะๆนะคะ ขั้นตอนการควบคุมพัสดุของเรานะคะ เราจะลงพัสดุนะคะตามแบบพดหนึ่งพดสองพดสามนะคะเป็น สองกรณีกรณีที่เราจะซื้อจะจ้างเองนะคะก็ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ไปดู หลักฐานการตรวจรับพัสดุใบส่งของนะคะตัวนี้นะคะมาแยกว่าเป็นครุภัณฑ์ประเภทไหนบ้างนะคะนะคะและเราก็ถ้าเป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเราก็ไปลงพดหนึ่งถ้าเป็นครุภัณฑ์เราก็ไปลงพดสองนะคะ แล้วเลขรหัสในการกำหนดเราก็หยิบมาจากพดห้านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แล้วก็อ่าเราก็มาลงนะคะลงทะเบียนครุภัณฑ์ค่ะแล้วก็ลงสรุปรายการปะหน้ามันก็คือเหมือนกับสารสารบัญของสินทรัพย์ประเภทนั้นๆเช่นประเภทครุภัณฑ์สำนักงานประเภทครุภัณฑ์ ก่อสร้างครุภัณฑ์สำรวจนะคะอาคารสำนักงานตัวนี้เราก็มาทำสรุปปะหน้านะให้เข้าใจง่ายๆว่าก็คือสารบัญของมันนะคะแล้วเราเวลาจะกำหนดเลขต่อไปเราก็มาดูจากพดสาม เห็นไหมมาดูจากพดสามเพราะเราคุมไว้หมดแล้วนะคะ อ่าหนังสือที่แจ้งส่วนราชการเจ้าของมาตัวนี้ของแม่นะคะ ของเราก็คือกองศึกษานั่นแหละนะคะแจ้งไปยังลูกนะคะแล้วก็เราก็มาจัดทำทะเบียนคุมนะคะ ครุภัณฑ์ของเราของกองคลังพนักสังกัดแล้วก็ ให้พวกเรามาเมื่อลงผอดต่างๆเสร็จแล้วนะคะก็ไปลงจัดทำฐานข้อมูลทรัพย์สินก็คือเรียนแบบ อี แอส มานะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ สำหรับครุภัณฑ์นะคะที่มีราคา หนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปและยังไม่หมดอายุการใช้งานตัวนี้เราก็ต้องจัดทำรายงานการคำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปีด้วยนะคะแล้วสิ้นปีออกมานะคะเราก็ต้องทำสทหนึ่งถึงสามนะคะตามพรบวินัยการเงินการของรัฐนะคะ นะตัวนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะสรุปนะดังนี้นะคะ ก็คืออ่ามันก็จะแยกนะคะครุภัณฑ์ถ้าไม่ถึง หนึ่งหมื่น ตัวนี้เราก็ต้องไปลงครุภัณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะแต่ว่าในมาตรฐานที่ดินอาคารและอุปกรณ์เขาบอกว่าเออหน่วยงานราชการสามารถปรับใช้นะคะพี่ปูลองปรับใช้นะคะน่าจะน่าจะไม่มีปัญหานะคะกับหน่วยตรวจสอบค่ะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาก็ก็ใช้ได้นะคะตัวนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะสรุปนะแบบนี้ มารู้จักสีของมันนะคะ งบทรัพย์สินตอนนี้เราไม่ใช้แล้วเนาะแบบเนี่ยค่ะประเภทการจัดประเภทของ ตามระเบียบตัวนี้นะคะมัน มันไม่ได้ทรงสอดคล้องกับวิธีจำแนกมาตอนนี้มันสวนทางกันตามพรบวินัยการรัฐ วินัยการคลังของรัฐก็สวนทางกันนะคะแต่ว่า มันยังไม่ยกเลิกในการเอารหัสของมันมานะคะก็ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ <coughs> นะคะ ตัวนี้เราสามารถไปปรับใช้ได้เลยนะคะ จนถึงการจำหน่ายพัสดุการยืมต่างๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ปูจะลงตัวอย่างค่ะในการจำหน่ายของปีก่อนนู้นให้ดูนะคะ ของจริงเราก็สามารถไปปรับใช้นะคะของเราเองได้นะคะ ตัวนี้อ่าค่ะตัวนี้ เป็นไกด์ไลน์ของมันนะคะ ที่ท่านทำเอาไว้เดี๋ยวเราไปดูสีนะคะ <coughs> เรารับโอนเราก็คุมเหมือนเดิมนะคะ แต่นะคะตอนนี้ ระวังนะคะการที่แม่หรือลูกนะคะ ที่รับโอนพัสดุที่มีคุณภาพดีนะคะ อย่าเพิ่งรับนะคะหน่วยงานผู้โอนให้เรานะคะต้องขอยกเว้นไปยังคณะกรรมการวินิจฉัยนะคะเพราะว่าระเบียบ <coughs> พัสดุหกสิบไม่ได้เขียนเอาไว้ข้อนี้นะคะต้องขอยกเว้นเป็นรายกรณีไปนะคะตัวนี้มีปัญหามากนะคะของพี่ก็มีปัญหามากก็คือ <coughs> ยังรับไม่ได้สักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ กลุ่มจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ไปสร้างให้เรามานะคะก็รับไม่ได้เพราะว่า ขาดขั้นตอนแรกไปขั้นตอนขอยกเว้นจากคณะกรรมการวินิจฉัยนะคะ <coughs> นะคะอ่าสามารถเรามาดูนะคะ การกำหนดเลขนะคะเลขรหัสครุภัณฑ์นะคะประกอบด้วยเก้าเลขหมายนะคะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะมาเรามาจำหลักๆเนาะเดี๋ยวพวกนี้ให้พวกเราไปอ่านเองนะคะพอดหนึ่งนะคะพอดหนึ่งตัวนี้ใช้คุมประเภทที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะคะก็ใช้เป็นกระดาษสีเขียวนะคะ ก็ไฟล์ที่พี่ปูใช้ Excel นะคะเราก็ปรับใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องใช้กระดาษแข็งๆแล้วนะคะมันมันเกะกะนะมันเกะกะแล้วตัวนี้เราก็สามารถที่จะมาแทรกรูปภาพต่างๆได้เลยนะคะตัวนี้นะคะอ่าเป็นกระดาษสีเขียวนะ ง่ายๆเลยสิ่งที่ดินและสิ่งก่อสร้างสีเขียวนะคะ อ่าเลขรหัสคุมของมันเก้าหลักนะคะกลุ่มที่หนึ่ง สามหมายเลขแรกนะคะหมายถึง อ่าเลขรหัสพัสดุตามนะคะ ตามพอดห้านะคะเดี๋ยวไปดูพอดห้าไงนะเลขกลุ่มที่สองก็คือหมายถึงว่าเลขปีพศ ที่นะคะที่ที่นะคะ ที่ซื้อหรือได้มาซึ่งพัสดุนั้นนะคะไม่ได้นับตามปีงบประมาณนะกลุ่มตัวล่างอ่ะหกสี่ หกห้า หกเนี่ยก็คือเราซื้อในตุลาหกสามก็เป็น ปีพศหกสามนะคะนับตามปีพศนะคะไม่ใช่ปีงบประมาณนะคะบางเมื่อก่อนเขาจะผิดไปนับตามปีงบประมาณกันนะคะแล้วก็หมายเลขสุดท้ายตัวนี้ก็คือหมายเลขการจัดลำดับรหัสนะคะรันกันไปตั้งแต่ศูนย์ศูนย์หนึ่งจนถึง นู่นขึ้นไปแล้วแต่นะคะตัวนี้ก็กำหนดไปนะคะ พอดหนึ่งสีเขียวเนาะ ค่ะมาดูนะคะพอดสอง พอดสองก็คือคุมครุภัณฑ์นะคะส่วนปศุสัตว์และสัตว์พาหนะนี้โรงรับจำนำไม่รับจำนำเนาะนะคะก็ไม่น่าจะมีนะคะ ก็สีเหลืองนะคะใช้สีเหลืองก็สามารถใช้ไฟล์ Excel นี้พวกเราไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ก็เลขรหัสตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะแบ่งเป็นสามกลุ่มทั้งหมดมีเก้านะคะเผื่อใครไปสอบนะคะ อ่าแล้วก็ งบหน้าของมันก็คือสารบัญของมันนะคะก็เป็นสีส้มนะคะสีส้ม สีส้มตัวนี้นะคะสลัดงบหน้านะคะ สำหรับพอดหนึ่งและพอดสองนะคะก็คือ อ่าเฉพาะพัสดุนะคะสาม หมายเลขแรกนะคะให้ตรงกันนะคะใช้กระดาษสีส้มตัวนี้นะคะ อ่ะพอดสี่ พอดทีก็คือพวกวัสดุนะคะวัสดุใช้ไปวัสดุทำงานวัสดุคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ค่ะที่เราตรวจรับมาเราก็ไปอ้างอิงไปส่งของนะคะที่เท่าไหร่นะคะ เช่นนะคะคุมนะคะ นี่ค่ะชื่อวัสดุดินสอดินสอเขียนสีต่างๆพวกนี้นะคะ ก็ วัสดุนี้ทำซ้ำๆเนาะซ้ำแล้วซ้ำอีกอะค่ะมันคุมเยอะแยะนะคะเพื่อให้มันยันกันนะคะอ่านะคะอ่าทีนี้นะคะ เรามาดูหลักๆนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าพอดห้านะคะเลขที่กำหนดรหัสพัสดุ อ่าไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ Word นะคะพวกเราสามารถไป พิมพ์ พิมพ์ได้เลยนะคะไปเปลี่ยนของตัวเองนะคะประเภทเนี่ยค่ะการจัดประเภทนะคะ ที่พี่ปูไม่โอเคนะคะเพราะว่า มันไม่ได้ ไม่ได้ตรงกับระบบระบบวิธีจำแนกแล้วก็ ตามมาตรฐานที่ดินและอาคารและอุปกรณ์คือมันยังไม่ปรับอ่ะนะคะ แต่ก็พยายามหาอยู่ว่ามีหนังสือยกเลิกไหมนะคะเผื่อใครเจอค่ะอ่ามันก็จะแบ่งเนี่ยค่ะประเภทสำนักงาน ก็เป็นอาคารสำนักงานอะไรบ้างนะคะประปาอาคารสำนักงานประปารหัสศูนย์ศูนย์เก้านะนะคะสมุดนะคะ ตอนนี้มีการกำหนดรหัสกลุ่มแรกนะคะกลุ่มที่สองปีพศเนี้ยกลุ่มที่สามก็เช่นมีอาคารอยู่สามหลังทำไปสามครั้งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามแบบนี้เปลี่ยนปีพศไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ตัวที่นอกเหนือจากนี้อาคารสาธารณูบาลพวกนี้ เราก็ไปกำหนดรหัสเพิ่มได้นะคะตัวนี้เนาะ นะคะเราก็มารู้กันนี่ค่ะ นะ มันก็แบ่งประเภทมันไม่ได้สอดคล้องนะคะตามวิธีจำแนกแล้วก็ตามพรบวินัยตอนนี้วิธีจำแนกมัน มันมัน apply กันแล้วนะคะ apply กับ พรบวินัยการคลังนะคะส่วนตัวนี้ยังนะคะแต่ก็เราก็ต้องหยิบรหัสตัวนี้มาใช้อยู่แต่ระบบละแอดก็ของแม่ก็ไปกำหนดอีกทีหนึ่งละแอดกำหนดค่ะ เรามาดูเนาะ <coughs> นะคะแบบของมันนะคะที่พี่ปูได้ทำเอาไว้เนาะ ก็นะคะพวกเราสามารถไปปรับใช้ได้นะคะไปปรับใช้แล้วแต่เนาะว่าใครจะไปเพิ่มสูตรตัวนี้ก็คืองบหน้าของมันนะคะงบหน้าตัวนี้เฉพาะ สามหมายเลขแรกนะคะระบุเอาไว้นะคะตัวนี้ก็เหมือนสารบัญนะคะชื่ออะไรวันที่ได้มาราคา นะคะมันเป็นสองหน้าแบ่งนะซีกซ้ายกับซีกขวานะคะ อ่าที่ดินนะคะแล้วก็กรอกนะคะ ประเภทอะไรนะคะตัวนี้ นะไปกรอกรายละเอียดตัวนี้ก็ ที่ดินนี้แทรกไม่ได้มันเยอะนะคะส่วนราชการอะไรบ้างนะคะตัวนี้อ่าด้านหลังของมันกรณีที่การที่พวกเราไปซ่อมแซมนะคะปรับปรุงนะคะที่ดินไปถมที่เพิ่มอ่ะเราก็ได้ที่ดินมาเพิ่มนะคะตัวนี้ อ่าครุภัณฑ์พดสองนะคะพดสอง ตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ อ่าด้านหลังนะคะกรณีเราซ่อมแซมครุภัณฑ์นะคะเราก็ใส่ไปนะคะ ตามประเภทนั้นๆค่ะตัวนี้อ่าพดสี่นะคะด้านวัสดุ ด้านวัสดุค่ะ ก็ไปดูนะคะ ประเภทอะไรอะวัสดุงานนะคะ อะไรบ้างนะคะวันเดือนปีรับ ราคาตัวนี้ก็คือย่อยของมันดินสอปากกาแบบเนี้ยนะคะก็คือ มันก็ตรงกันที่เราตรวจนับตอนสิ้นปีนะคะตัวนี้ ตรงกันเลยนะคะ นะคือแบบของมันนะคะก็พวกเราไปปรับใช้ได้เลยนะคะ อ่ะแล้วก็ตัวอย่างนะคะพดสองนะคะนะ ก็ที่ได้มาก็ใช้แบบนี้นะคะมันก็สะดวกค่ะแล้วก็ ด้วยตอนนี้เวลาหน่วยตรวจสอบบางทีเขาเข้าไม่ได้แล้วก็ส่งเป็นไฟล์นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะก็ถูกต้องเนาะ ค่ะแบบนี้ เราก็ไปปรับใช้เอานะคะก็เช่นประเภทครุภัณฑ์สำนักงานนะคะ นะตัวนี้พี่ไม่ได้กำหนด <coughs> เราไปกรอกเองค่ะ อำเภออะไรรหัสตัวนี้ค่ะ ไม่ได้เขียนนะ ก็สมมติไปรหัส ไปดูครุภัณฑ์สำนักงาน แล้วก็มาดู ยานพาหนะก็คือรถยนต์ค่ะ นะก็จัดประเภทโยธาอะไรพวกนี้ ครุภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าไม่ตรงเราก็ต้องไปเพิ่ม ค่ะ เหมือนกันหมดเลยนะคะก็คือทุกหน่วยงานจะใช้ คู่มือตัวเนี้ย อ่ามันเป็นอะไรนะ ครุภัณฑ์สำนักงานนะคะมันก็ขึ้นต้นด้วยสี่ร้อยหมดสี่ร้อยนะคะ ก็ไปดูว่าอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ ซื้ออะไรซื้อโต๊ะนะคะซื้อโต๊ะ อ่าเราไปดูโต๊ะ พรม เตียง ห้องถ่าย ค่ะ โต๊ะเลยยัง อ่านะคะโต๊ะ สี่ร้อยนะคะโต๊ะสี่ร้อย แสดงว่าตัวนี้ก็คือ สี่ร้อย ปี หกสี่ อ่าสมมติ ลูกอ่าใน ในปีหกสี่ที่ผ่านมาอ่าในปีหกสี่นะ อ่าแม่ซื้อให้แล้วเรามาคุมเองระหว่างปีก็เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะนะคะตัวนี้ ก็ใส่ไป ตัวนี้ก็ระบุไปด้วยเนาะใบส่งของนะคะก็คือกรอกรายละเอียดให้หมดเท่าที่มีนะคะเพื่อให้เราเวลาเราไปรื้อเราตรวจสอบได้ได้มาจากบริษัทอะไรเราก็ไปกรอกค่ะ อ่า ตัวนี้สมมติว่า ศูนย์นะคะ อ่าเมื่อเรา ก็คือตัวนี้เราต้องคุมทั้งหมดนะทั้งที่ อ่าไม่ถึง หนึ่งหมื่น กับ เกิน หนึ่งหมื่น ก็คือคุมคุมหมดเลยก็คือเป็นใบต่อใบนะคะตัวนี้ สำนักงานก็ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มัสยิด อิสลามนี้นะคะ ข้ออำเภอก็ใส่ไปนะคะ ประเภทพัสดุโต๊ะนะคะ อ่านะคะตัวนี้ สามหมื่นหกพัน บาทก็ อ่ามันเป็นนะคะมีค่าเสื่อมราคาตัวนี้ก็แสดงว่ามีผลบัญชีตอนที่แม่โอนให้เรามาเราก็จะเดบิตครุภัณฑ์สำนักงานนะคะเครดิตรายได้ช่วยเหลือจากงบทั่วไปแต่จากนั้นนะคะ แม่ก็ต้องให้เรามาด้วยนะเราขอด้วยนะคะก็ ใบหลักฐานนะคะการสั่งซื้อสั่งจ้างชุดตรวจรับด้วยเอามาหมดเลยนะคะ เอามาหมดเลยนะ ทั้งฎีกาอะไรเราก็ถ่ายมาหมดเลยนะเพื่อง่ายในการที่เวลาหน่วยตรวจสอบนะคะ มาตรวจสอบเราได้ดูนะคะเดี๋ยวต้องไปรื้อของแม่อีกนะคะจำไว้นะ ทุกคนนะคะที่ไปรุ่นนี้นะคะกรณีที่แม่ซื้ออะไรเราขอเขาด้วยขอหมดเลยขอสำเนาฎีกาขอสำเนาหลักฐานใบตรวจรับนะคะภาพถ่ายสั่งเรื่องจ้างเราเก็บไว้นะคะเก็บไว้ของเรานะเพื่อเป็นหลักฐานเนี่ยเดี๋ยวเวลาสตงมารื้อบางทีก็ขอดูนะคะเขาขอจริงๆไว้แหละเพราะเขาตรวจสอบวันที่ได้มาว่าเราลงถูกไหมนะคะสินทรัพย์ซื้อมาถูกต้องไหมนะคะตัวนี้นะเพื่อไม่ต้องไปรื้อของแม่นะคะเราก็เก็บของเราสำเนามานะคะไปดูนะคะแม่ให้ลูกด้วยนะเพราะว่าคนที่อบรมเป็นทั้งแม่ทั้งลูกอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ให้มาด้วยนะคะ เพื่อได้ยันกันนะคะ ใบส่งของเลขที่สมมติว่า ศูนย์หนึ่งทับหกสี่ ยี่ห้อชนิด อะไรก็ว่าไปนะได้มาจาก ร้าน ปอพาณิชย์ ได้มาเมื่อวันที่ ปีหกสี่ก็ สมมติซื้อปีนี้แหละปีห้าก็วันที่ยี่สิบเก้า สิบสองธันวาแล้วกันนะสิบสองธันวาคม สองห้าหกสี่นะคะ เพราะว่าซื้อปีสี่แต่ว่ามันเป็นสินทรัพย์ของปีห้าอย่างงนะนะคะตัวนี้ราคา สามหมื่นหกพัน ใช้งบประมาณของใครของอบตน้อยนะคะ อ่าปีวสส่วนราชการส่วนราชการใครใช้ตัวนี้ก็คือสพดใช้ค่ะ อ่าลามนะคะ ผู้ใช้ใครผู้ใช้ตัวนี้ อ่า อ่าส่วนราชการเอาตัวนี้เปลี่ยนดีกว่าเนาะ อ่า ส่วนราชการกองการศึกษา ผู้ใช้สพด มัสยิด หัวหน้าใครนะคะใส่ไปนะคะอ่าแล้วเราก็ ไปแทรกรูปมานะคะไปขอจากแม่มาถ้าแม่ไม่ให้เราก็ต้องถ่ายเองนะคะเพราะว่า เอ่อส่วนก็คือความจริงต้องเนี่ยต้องสมบูรณ์แบบแบบนี้นะนะคะสนก็จะติงตลอดเลยว่าเอามาดูไม่มีภาพนู่นนี่นั่นนะคะตอนนี้เราก็ทำให้มันเรียบร้อยนะคะตัวอย่างนะ ก็การลง นะก็แค่นี้ก็เสร็จนะคะ หลังจากตัวนี้หลังจากเราลงคุมเสร็จแล้วนะคะ เราบันทึกบัญชีแล้วเนาะเราก็มาลงคุมพอดสองนะคะ แล้วเราก็ไปทำปะหน้าพอดสามมันนะคะพอดสาม เมื่อกี้ <coughs> นี่ค่ะงบหน้า ตัวนี้เราก็ไปลงค่ะ อ่ารหัสพัสดุ รหัสอะไรเมื่อกี้นะคะ ค่ะชื่อพัสดุ ก็ วันที่ได้มานะคะ นะคะเหนื่อยหน่อยเนาะลูกนะคะควรจะ เอ่อมีเจ้าหนี้มีเจ้าหน้าที่เป็นของตัวเองนะคะ วันตัวนี้เปลี่ยนเป็นปศ ค่ะ เปลี่ยนกัน ราคาได้ สามหกส่วนราชการก็ใส่ไปนะคะ งบหน้ามันค่ะ เราก็ใส่ว่า ตัวนี้ประเภทอะไรเป็นประเภท <coughs> รหัส สามตัวแรกก็คือรหัสสี่ร้อย ค่ะตัวนี้ นะ ก็เราก็ไปใส่นะคะว่าประเภท ครุภัณฑ์สำนักงานตัวนี้เราก็ไปกรอกเพิ่มเองค่ะ เนาะ แล้วก็มาดูนะคะเรียนนะคะตัวนี้เราเรียนแบบไหนก็ได้ให้เราเข้าใจง่ายๆนะคะ เนาะ นะคะ ชุดรายการเราก็กรอกไปว่า สำนักกองการศึกษาใช่ไหม อ่ะแต่นี่มันเป็นของเราเนาะตัวไม่ใช่ต้องสพด มาสยึด งงเองนะคะ ทีนี้ครุภัณฑ์สมมติว่าในปีนะคะแล้วก็ เราก็ซื้อหลายตัวซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ซื้อนู่นนี่นั่นนะคะเก้าอี้ เยอะแยะนะคะแล้วก็ ไอ้พอดสองพวกนี้นะคะเราก็ อืมอย่างละใบอย่างละใบเนาะสิบตัวก็สิบใบอะค่ะในการเขียน ในการพิมพ์นะคะ แล้วเราก็มาทำปะหน้ารันต่อกันมาหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบ รันไปเรื่อยๆนะคะเปลี่ยนเปี้ยมันเปลี่ยนเปี้ยวมันใหม่แล้วก็ยังรันต่อไปเรื่อยๆตัวนี้นะรันไปเรื่อยๆนะคะพอเราหน้าสามรันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เนาะก็น่าจะเข้าใจนะคะ ประเภทที่ดินก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันนะคะที่ดิน เดี๋ยวพี่ปูให้ดูตัวอย่าง นะคะ นะคะอ่ะเห็นไหมนะคะมันสีเขียวนะคะก็กรอกก็เหมือนกันนะคะเหมือนเดิม ก็ประเภทนะคะประเภทตัวนี้ เอ่อ เรากรอกให้ตรงตามเราวงเล็บก็ได้ค่ะก็คือความจริงประเภทตัวนี้มันต้องกรอกให้ตรงกับพอดห้านะคะแต่ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราวงลงเล็บก็คือกรอกตามประเภทวิธีจำแนกนะคะและก็ตามข้อบัญญัติงบประมาณที่ตั้งเอาไว้นะคะก็คือมันจะตรงแล้วแล้วก็มันจะสอดคล้องกับ อของกระทรวงการคลังบดีกรมบัญชีกลางนะคะตัวนี้นะคะก็ ก็กรอกแบบนี้นะคะ ค่ะรูปตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะก็ลักษณะแบบนี้เนาะน่าจะกรอกกันได้นะคะก็นะคะขั้นตอนของการทำพอดนะคะ วัสดุตัวนี้นะคะวัสดุตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ คล้ายกันนะคะ อ่ามันจะมีเดี๋ยวพี่ปูลงคลิปให้นะคะการที่ เหมือนกันนะคะมันลงเหมือนกันเลยนะคะการตรวจนับวัสดุการเบิกจ่ายนะคะตัวนี้เหมือนกัน ค่ะ ลงชนิดย่อยมานะคะลงแบบเดียวกันรับจ่ายไล่มาปากกากี่ด้ามล่ามละเท่าไหร่นะคะ จ่ายไปให้ใครบ้างเหลือเท่าไหร่นะคะเช่นวัสดุ ชื่อวัสดุประเภทแบบเนี้ย ประเภทวัสดุ สำนักงานหาสมมติชื่อวัสดุอะไร ปากกา ลักษณะอย่างสูงอย่างต่ำ กำหนดไปหน่วยนับเป็นด้าม ที่เก็บใครอ่ะสปดไหม วันเดือนปีรับมา รับมาวันที่ยี่สิบเก้า หกหกห้า อ่ะดูตามใบส่งของนะคะตัวนี้ นะคะ รับจากใครคะ รับจากแม่นะอบตน้อย เลขที่เอกสารเลขที่ใบส่งของราคา นะคะและลายปากกาสิบห้าบาท จำนวนเท่าไหร่ จำนวนสิบสองด้าม ราคา ตัวนี้นะคะก็ใส่สูตรคูณเนาะ คูณสิบสอง ค่ะไม่มีจ่ายวันนี้นะคะวันที่สอง ก็เหลือก็ เหลือนะไปปรับสูตรตัวเองนะ ค่ะ สิบสอง ลบไม่จ่าย นะคะคงเหลือ ราคานะคะ <coughs> ราคาก็ ลบราคาก็เท่าเดิมไปสิบนะคะ แล้วก็ สมมติเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดมกราคม หกห้า คุณครูมาเบิก ชื่อใส่ชื่อไปด้วยนะ มาเบิกนะคะ ใส่ไปเบิกไปเท่าไหร่ เป็นราคานี้ จ่ายไป ห้าด้าม ราคาห้าด้าม ห้าราคามัน <coughs> สิบห้าบาท ค่ะ ก็เหลือเท่ากับ คงเหลือเนาะลบกับห้าที่จ่าย นะคะเหลือราคาเท่าไหร่ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบกับเจ็ดสิบห้านะ นะคะพอเข้าใจนะคะเดี๋ยวไปดูไปดูคลิปที่สอนนะคะเดี๋ยวพี่จะลงให้ในกลุ่มนะคะก็วัสดุแบบนี้นะคะตัดมารวม เนาะ นะก็สำหรับคลิปนี้ก็เรามาลงผอดนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปลงฐานทะเบียนทรัพย์สินนะคะแล้วก็ไปดูโปรแกรมนะคะฐานทะเบียนทรัพย์สิน <coughs> ทะเบียนคุมทรัพย์สินรายงานการคำนวณค่าเสื่อมแล้วก็สทหนึ่งสองสามในไฟล์เดียวกันนะคะ ค่ะก็เนาะน่าจะมีพวกเราน่าจะทำได้ส่วน <coughs> การจำหน่ายวัสดุนะคะเดี๋ยวพี่ผู้จะลงให้นะคะก็ตอนนี้นะคะของพี่ก็ ทำกระบวนการจำหน่ายแหละนะคะ ก็ <coughs> ตามระเบียบเราต้องทำตอนไหนนะคะคำสั่ง ภายในกี่วัน นะคะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปถัดไปเนาะคลิปถัดไปเดี๋ยวพี่จะลงเรื่อยๆว่าการจำหน่าย เราเริ่มต้นจากตรงไหนนะ นะคะ ก็ ก็สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเราว่าก็คงจะบันทึก